กุ้งใจจริงๆรักผู้หญิงยิงก็ไม่สน ตรงนี้เราก็มันแห้งใช่ไหมเราก็ไปแอบวางไว้ตรงนี้ ใครแซว เห็ดหอมจ้าลูก
เห็ดหอมจ้าเห็ดหอมยั่วๆจ้าบดๆจ้าเห็ดหอมจ้า
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนในวันนี้ก็คือ คุณเติ้ลหกฉาก ตลกรุ่นใหม่มากความสามารถกับมาดกวนๆที่พก skill ความอ้อนที่มาพร้อมกับความน่ารัก และวันนี้คุณเติ้ลต้องมาซื้อวัตถุดิบ เพื่อมาให้เชฟได้รังสรรค์มาเป็นเมนูที่คุณเติ้ลอยากกิน แต่มีกติกาว่าจะต้องห้ามบอกเชฟว่าอยากกินเมนูอะไร และก็ห้ามถามพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะว่าวัตถุดิบในเมนูนั้นจะต้องใช้อะไรบ้าง และโจทย์เพิ่มเติมสำหรับ EP นี้ก็คือ มีเวลาในการซื้อวัตถุดิบแค่ 15 นาที และมีงบในการจ่ายตลาดเพียง 350 บาทเท่านั้น ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อค่ะ เชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วงานนี้คุณเติ้ลจะซื้อวัตถุดิบด้วยงบเพียงแค่ 350 บาท และเวลาแค่ 15 นาทีนั้น จะสามารถซื้อวัตถุดิบได้ครบตามต้องการหรือไม่ ไปดูกัน
สวัสดีครับอยู่กับรายการพนมรุ้ง คุณซื้อเชฟทำนะครับวันนี้เราจะมาป่วนกันให้สุดแล้วไปหยุดที่ความอร่อยอยู่กับผมนะครับเติ้ลหกฉากครับจานครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดยิ่งเจริญพหลโยธินโอ้โหตลาดนี่กว้างขวางมากผมเดินมาเนี่ยจากที่กวาดสายตาในสดๆทั้งนั้น สำหรับเมนูวันนี้นะครับที่ผมจะซื้อไปเชฟทำผมคิดว่าผมอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้น ผมไม่ได้กินมาสักพักแล้วอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้นเดี๋ยวจะไปเดินซื้อวัตถุดิบในตลาดดูไม่ชัวร์เหมือนกันว่าสูตรมันเป็นยังไงบ้างแต่เท่าที่กินเนี่ยเราก็ดูจากวัตถุดิบตอนเรากินนะว่ามันน่าจะมีอะไรบ้างไปกันเลยดีกว่า
พี่เดี๋ยว
ครับ
มีอันนี้เพิ่ม
ไอ้นี้ บัตรจอดรถป่ะค่าจอดรถ
ใช่ให้ตามบัตรจอดรถได้
เวลาในการซื้อ15 นาทีและให้เงิน350 บาทเอ้า ได้กุ้งตัวครึ่งปะเนี่ยไอ้ทีมงานผมไม่ได้กินกุ้งอบวุ้นเส้นเป็นกุ้งแห้งนะโอ้ยตายแล้วตายแล้วคือผมใช้เงินตัวเองด้วยได้ปะเนี่ย
ได้
15 นาที350 บาทกับกุ้งอบวุ้นเส้นออกมาดูว่าหน้าตาเป็นไงแต่ผมเชื่อว่าเชฟตุ๊กตาเนี่ย the best ไป จะไปเริ่มที่จุดไหนดีเดี๋ยวผมพยายามนึกก่อนนะกุ้งอบวุ้นเส้นผมว่ากุ้งก่อนเลยดีกว่า
เติ้ลครับทำไมต้องเป็นเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น
จริงๆแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยผมชอบกินเป็นเมนูที่อาม่าเคยทำให้ผมกินแล้วอาม่าผมเพิ่งเสียครับแล้วผมรักอาม่าผมมากหลังจากที่อาม่าผมเสียผมก็ไม่ได้กินกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยๆอีกเลยอย่าชวนคุยสิผมไปเริ่มที่กุ้งก่อนเลยดีกว่า นี่ไงนี่ไงนี่เจอกุ้งแล้วเจอกุ้งแล้วทุกคนสวัสดีครับ ขอซื้อกุ้งสดๆหน่อยได้ไหมครับใหญ่ๆมีไหมครับโลเท่าไหร่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่โลเท่าไหร่ โล400ผมซื้อ 1.4 โลได้ไหมกี่ขีดนะ2ขีดอะปกติขายไหมครับ2ขีด ปกติไม่ได้ขาย2ขีดขายเป็นโลครึ่งโล ผมว่า ช่วยผมหน่อยอุ้ย นี่แหละครับ2ขีดเท่าไหร่ครับ
80 บาท
80 บาทโอเคเอาอยู่ ใส่น้ำแข็งครับใส่หลอดมาเลยผมดูดกินเลย ล้อเล่นครับใส่น้ำแข็งเฉยๆครับใช้เงินไป80 บาทแปลว่าเหลือ270ผมว่าเดี๋ยวผมจัดหมวดหมู่ก่อนผมเล่นสายโปรตีนก่อนโปรตีนผมจำได้ว่ามีกุ้งกับหมู3ชั้นแล้วก็พอไปเป็นสายคาร์โบไฮเดรตก็แน่นอนวุ้นเส้นที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วน่าจะเป็นสมุนไพรอ่ะสมุนไพรก็น่าจะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยขึ้นช่ายขิงน่าจะแค่นี้น่าจะแค่นี้ ร้านข้างหน้านี่เลยหมู3ชั้นสวัสดีครับ เอาหมู3ชั้นนี้ขายไงครับ
195
ผมไหว้ก่อนเลยผมมีเงินแค่350ต้องซื้ออีกหลายอย่างผมซื้อไม่ถึงโลได้ไหม
ได้
ได้นะอ่ะงั้นผมเอาสักครึ่งเส้นได้ไหมครับเอาขอที่มันเยอะๆมันเยอะๆ
45 บาท
45 บาทอ่ะมาเส้นนึงเลยดีกว่าผมคิดว่าผักอะไม่น่าแพงเพราะผมก็เป็นคนจ่ายตลาดอยู่บ้างนะอันนี้ไม่ลดหน่อยเหรอครับ
ลดก็ได้
เหลือเท่าไหร่ครับ
แล้ว40 บาท
อุ้ย กราบ ขอบคุณมากครับผมมีหน้าแม่ค้าถึงสวยวันสวยคืนนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ บุกครับหาวุ้นเส้นก่อนครับเขาบอกว่ามาโซนนี้เดี๋ยวผมจะเดินตรงไปเรื่อยๆถามว่าทำไมผมไม่รีบทั้งที่เวลามีแค่15 นาทีจริงๆผมจะพูดเท่ๆกับคุณผู้ชมก็ได้ว่าผมเนี่ยชิลผมรู้อยู่แล้วแต่ในความเป็นจริงคือกลัวตากล้องลื่นล้มหัวแตกครับ เพราะตากล้องเดินถอยหลังอยู่ลูกพี่ครับสวัสดีครับ ขอซื้อวุ้นเส้นเท่าไหร่ครับ
70 บาทครับ
70 บาทเลยเหรอมีถูกกว่านี้ไหม
มีห่อเล็กกับ15 บาทข้างหน้า
เอาผมเอาห่อเล็ก2ห่อได้ไหมครับได้ครับวุ้นเส้นอีก15 บาทก็เป็น30 บาทก็เหลือ200พอดีนะครับตอนนี้ผมเอะใจอยู่อย่างหนึ่งกุ้งอบวุ้นเส้นที่ผมพูดไปอ่ะมันเหมือนอะไรบางอย่างหายไปผมจำได้ว่าข้างบนมันต้องมีเห็ดหอมนี่หว่าเชฟต้องรู้แน่นอนเห็นเห็ดหอมวุ้นเส้นแล้วก็กุ้ง ว่าเป็นเมนูข้าวผัดกุ้งถุยสวัสดีครับเอารากผักชีกระเทียมพริกไทยขึ้นช่ายแล้วก็ขิงครับ เอาแบบพอที่จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นหม้อหนึ่งได้จัดให้หน่อยได้ไหมครับ ใช่ขึ้นใช่เปล่าบอกใช่ไม่ลง เท่าไหร่ครับทั้งหมด
30 พอ
30พอพริกไทยอะครับพริกไทยดำอะ
ไม่มีก็ต้องเป็น
เห็ดหอมมีไหมเห็ดหอม ร้านของแห้งโอเคครับตามมาครับเหลือแค่พริกไทยดำกับร้านของแห้งผมน่าใช้ไป3 นาทีเองอะตอนนี้ ตามมา ฮะชิบหาย สวัสดีครับพี่พริกไทยดำครับแล้วก็เห็ดหอมครับ
ดอกใหญ่หรือดอกเล็กครับ
อุ้ยมีดอกใหญ่ดอกเล็กด้วยคุณผู้ชม แล้วมันต่างยังไงรสชาติ
เหมือนกัน
เหมือนกันดอกใหญ่ๆผมชอบใหญ่ๆเท่าไหร่ครับ
65 บาทครับ
65 บาทไม่ต่อแล้วตังเหลือเยอะรวย นี่ทุกคนผมว่าผมได้เมนูทำกุ้งอบวุ้นเส้นเรียบร้อยแล้วซื้อน้ำลำไยแป๊บนึง เก็บคอเอาน้ำลำไยแก้วนึงครับ ผมบอกแล้วตลาดยิ่งเจริญเนี่ยมีทุกอย่างของข้าวยันของหวานของแห้งของสดยันของสำเร็จรูปนะครับพร้อมกินพร้อมอะไร ลำไยก็ยังไม่เสร็จ เวลาจะหมดแล้วนะพี่เวลาผมโดนจับเวลาอยู่ครับบึ๊บเลยครับไม่เอาเนื้อครับน้ำอย่างเดียวเลยครับแต่ขอเร็วเลยครับขอเร็วเลยสรุปนะครับทั้งหมดเหลือเงิน75 บาทนะครับผมได้ของมาครบแล้วไม่รู้ว่าครบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้เชฟตัดสินใจไปดูเชฟทำกันไปครับ
อ้าว
ดีครับ
โอ้โห
ทีมงานแกล้งผมครับแม่
แกล้งยังไงลูก
ให้เงินผมแค่350แล้วก็จับเวลา15 นาทีให้ซื้อวัตถุดิบมาให้แม่เดาอีกว่ามันคืออะไร
350สำหรับแม่ซื้อได้ทั้งตลาดเลยนะเนี่ย
อ่ะลองขอทีมงานขอแม่ก็ไปเก่งซะแล้วเดี๋ยวแม่รู้ไหมเนี่ยว่าทำอะไรก่อนอื่นเนี่ย
เอาไปขายด้วย ความน่าจะเป็นแม่ว่าต้องเป็นแกงจืดแน่เลยเพราะว่ามีวุ้นเส้นแต่ชื่นใจแม่มากเลยหนูซื้อมาปลูกใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ครับ
อันนี้สดได้ประมาณเดือนหนึ่งเลยอะถ้ามันมีไอ้นี้มาดินมาเนี่ยโอ้ซื้อเก่งนะเนี่ย
งั้นดีใช้ไม่หมดผมเอากลับไปปลูกต่อ
เออดีดีหมู เห็นไหม
แล้วหมูอะไร
หมูสามชั้นหมูคอนโดลูก
ค่ะแม่
หมูคอนโด
หมูคอนโด
ซื้อมา
คอนโดอะไรแค่3 ชั้นหมูทาวน์เฮาส์พอ
อ๋อเอ้ยคอนโดเดี๋ยวนี้เขาอยู่กัน3 ชั้นเนอะ
อ๋อมีอะไรอีกเอ่ย
เห็ดเห็นไหม
แกงจืดแน่นอน
แกงจืดแน่นอน
มีเห็ด
เก่งไหมเนี่ยเห็ดแล้วก็อันนี้อะไรพริกไทยดำ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะพริกไทยดำอันนี้มีอะไรมั่งนั่นรากผักชีเฮ้ยผัดวุ้นเส้นผัดวุ้นเส้นก็น่าจะได้ ขิงอันนี้หนักใจแม่แล้วจำเป็นต้องใส่ทุกอย่างไหม
นี่อะไรแม่ดูเขาครบก่อนไหม
ไปดูให้ครบไหมกุ้งใจจริงๆรักผู้หญิงยิงก็ไม่สน หมูแล้วกุ้งแล้วจะไปทางไหนแล้วผัดวุ้นเส้น
ฮะ
ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งกุ้งไอ้นี่ก็ไม่ได้อีก
ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้ง
อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าแม่จะทำอะไรได้บ้างไม่รู้ล่ะประมาณนี้ขอเลือกวัตถุดิบที่หนูซื้อมาทั้งหมดเนี่ยกองไว้ก่อนเนาะนี่วุ้นเส้นหมันสามชูหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งอันนี้ผักก็ใช้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นขิงเป็นตังโอเนี่ยนี่รากผักชีพริกไทยเห็ดใช้หมดเลยสรุปแล้วแม่ใช้หมดเลยเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่ามาดูซิว่าแม่จะทำอะไรถูกใจหนูหรือเปล่า
ได้ครับ ได้กับข้าวแม่
เรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวเรามาไล่วัตถุดิบดูกันว่าที่เต้นซื้อมาเอานี้เลยนะแม่เลือกกุ้ง
ครับแม่ กุ้งครับ
แม่เลือกหมู
โตอ้าง
ตังโอ วุ้นเส้น
ครับ เว้นซุน
ขิงแก่
ขิง แขกิ่ง
รากผักชี
รีผักชากไปมั้งนะมันจะยาวไป
ยาวไปรากผักชีแล้วก็อันนี้
เห็ดหอมพริกไทยดำ
เห็ดหอมพริกไทยดำทั้งหมดเนี่ยคือที่ต้นซื้อมาแต่มันไม่พอแค่นั้นเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงพื้นฐานกันว่าทุกครัวเรือนต้องมีก็จะมีน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลทรายเกลือน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวกระเทียมน้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่านั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยว่าเริ่มจากอะไรเป็นอันดับแรกเริ่มจากวุ้นเส้นเลยวุ้นเส้นแห้งที่เราซื้อมาเป็นซองๆเมื่อกี้นี้เราต้องแช่น้ำก่อนหนูจัดการน้ำใส่ลงไปเลยลูก
ครับ ครับผม ครับแม่ ใส่พอท่วมแล้วแม่เนาะ
พอท่วมเส้นน่ะ แล้วเราก็มาแช่เห็ดหอม
ใช่หอม
เห็ดหอมเอาน้ำใส่แช่ลงไปเลย
ได้ครับแม่
แล้วก็มาเตรียมอย่างอื่นอย่างเช่นขิงตังโอรากผักชีอะไรอย่างนี้อ่ะ
ครับ ได้ครับ
หั่นปอกๆมาหน่อยลูกช่วยกัน
ได้ครับเราใช้เยอะไหมครับแม่
ไม่เยอะหรอก บุบๆมันหน่อยนะลูกแล้วเราก็หั่นอย่างนี้
ได้ครับแม่ทำไมต้องทุบก่อนครับแม่
กรอบแล้ว กระชากกลิ่นมันลูก
กระชากกลิ่น
อันนี้ก็ทุบให้กลิ่นมันออกรากผักชีหนูก็ทุบไว้เหมือนกันลูก
ครับ พริกไทยก็ต้องทุบ
รากผักชี ทุบไว้ แล้วก็เตรียมไว้เตรียมความพร้อมอันนี้ไว้
ได้ครับแม่
เติ้ลเดี๋ยวหนูไปตั้งน้ำรอไว้นะลูกตั้งน้ำร้อนรอเพื่อจะลวกวุ้นเส้นลูกเทน้ำใส่หม้อ
ได้ครับ เทน้ำใส่หม้อนะ
จากนั้นหนูตั้งน้ำรอนะ
ครับแม่
แล้วเราก็หั่นมาทำวัตถุดิบอย่างอื่นหั่นตังโอ
หั่นตังโอ ตังโอแล้วก็เตรียมไว้
ขั้นตอนต่อไปตรงนี้เราก็มันแห้งใช่ไหมเราก็ไปแอบวางไว้ตรงนี้
ครับแม่
ไข่แซว แล้วเห็ดหอม
เห็ดหอม
สไลด์เป็นลักษณะแบบนี้นะลูกนี่เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนวัตถุดิบหลักกันก็คือกุ้ง
กุ้งเราต้องเตรียมไง
นางเอกเรียบร้อยแล้วอันนี้คือพระเอก
พระเอก
พระรองงั้นแม่เตรียมพระรองก่อนนะ
พระรองต้องหั่นดิหนูหั่นพระรองก็ได้แม่หั่นกุ้งก็ได้ครับ
หนูหั่นพระรอง
หั่นพระรองเป็นชิ้นเนาะผมเคยเห็นอยู่
เป็นชิ้นๆ เวลาหั่นหมูที่จะทำเมนูเนี้ยหนูสไลด์บางๆนะลูก
สไลด์บางๆ
กุ้งผ่าหลังมันนะลูก
ครับผ่าหลังมันทำไมแม่เอาขี้มันออกใช่ไหม
ใช่ ถ้าหนูต้องการที่จะเอามันไปคลุกวุ้นเส้นหนูก็ให้มันหัวมันออกหัวกุ้งอะนะหนูก็ผ่าหัวไปเลย น้ำเดือดแล้วหนูเอาวุ้นเส้นลงไปลวกเลยลูก
เส้นลงไปลวกนานไหมครับแม่
ไม่นานเดี๋ยวเราต้องเอามาทำอย่างอื่นต่อ
หรือลวกแป๊บเดียวมันก็สุกละ
สำหรับเมนูเนี้ยมันไม่ต้องสุกมากเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนอย่างอื่นอีก
เอาเหรอ เอาขึ้นแล้วเท่านี้ประมาณพอไหม
ได้
มีเซนส์นะเนี่ยหนูมีเซนส์เหมือนกันนะ
เก่งนะเนี่ยเข้าครัวเป็นนะเนี่ย
เข้าครัวเป็นครับ
ขั้นตอนต่อไปในส่วนของวุ้นเส้นเดี๋ยวเรามาปรุงวุ้นเส้นไว้เลย
ครับแม่ ขอโทษ ได้ครับแม่
นี่
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวแล้วจากนั้นน้ำมันหอย แล้วก็เกลือนี้หน่อย น้ำตาลทราย เราก็มาทำการตีกับเครื่องปรุงเมื่อกี้นี้ ส่วนหมูทำยังไงจะให้หมูนุ่มในขณะที่เราจะต้องเอาไปปรุงอาหารหนูใส่อันนี้ลงไปเลยหนูดูนะลูกน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
ใส่น้ำตาลทรายลูกแล้วเราก็คลุกให้เข้ากัน
แค่นี้เลย
แค่นี้แล้วก็
น้ำตาลทรายกับน้ำมันพืช
ใช่แล้วหมักทิ้งไว้แป๊บนึงขั้นตอนต่อไปเรามาดูในส่วนของการผัดเริ่มเลยหนูเปิด
ไฟแรงไหมครับ
ไฟกลางก่อนลูก น้ำมันพืชจ้า กระเทียมจ้าหนูก็ผัดกระเทียมให้หอมผัดกึ่งๆอย่างเงี้ยผัดกระเทียมให้มันหอมหน่อยหมูที่เราหมักทิ้งไว้เมื่อกี้เนี้ยใส่ลงไป
ใส่ไปว้าว แค่นี้หอมแล้วอะ
หอมแล้วเนาะ ใส่ตรงนี้ลงไป
ก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ขิง
ขิงผัดให้หมูสุกประมาณสัก 60% เดี๋ยวเราก็เอากุ้งลงไป
60% โอ้โหกลิ่นหอมแล้ว
ซีอิ๊วขาวลูก
ซีอิ๊วขาวนะครับแม่
เห็ดหอมจ้าลูก
เห็ดหอมจ้าเห็ดหอมยั่วๆจ้าบดๆจ้าเห็ดหอมจ้า
เราจะผัดไปเรื่อยๆจนหมูถูกรีดน้ำมันออกไปบ้างแล้วให้มันเป็นน้ำมันส่วนที่เราจะต้องเอามาผัดกุ้งต่อแล้วหนูก็เอากุ้งใส่ลงมา
ครับ
ให้มันเรียงกันนะหนูจะให้มันเรียงซ้ายเรียงขวาตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้หนูก็เอาที่สบายใจอันนี้
เอาที่สบายใจ
เรียงกันแจ็คแมมคิง เริ่มหอมยัง
หอมแล้วครับโอ้โหหอมเลยเนี่ย
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
ครับ
ใส่น้ำลงไปนิดนึง อันนี้วุ้นเส้นที่เราทำไปเมื่อกี้หนูก็
หมักซอสเรียบร้อย
หมักลงไปในนี้
วางไปโอ้โห
ปิดกุ้งมันไว้
ห่มมันไว้
ห่มมันไว้
ตั้งโอ
ตั้งโอ้โอ้ถ้ามีพริกชี้ฟ้าหน่อยนะโอ้ชี้ฟ้าบน
ชี้ท้องฟ้ามันจะเมื่อยคอนะแม่ช่วงนี้ก็ร้อน
เวลาผ่านไปไวมันโกหกปานปานโอ้
โอ้โห ว้าวโอ้โหควันขโยงควันขโมง
ฟันขโยงโฉงเฉงนี่เราก็เช็คหน่อยนึงนี่โอ้โห
อุ้ย โอ้โห
เรียบร้อยแล้วจ้า ไม่รู้ว่าเมนูที่แม่ทำวันนี้มันโดนใจหรือมันตรงใจหนูไหม
เป๊ะ 100% แม่
คืออะไร
กุ้งอบวุ้นเส้น
ตอนแรกอะแม่คิดว่าน่าจะเป็นแกงจืดพอแม่เห็นขิงปุ๊บไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็ผัดก็ไม่ใช่กุ้งแบบนี้แม่ก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นเมนูนี้แน่นอนเลย
ใช่ แล้วเป็นไงครับไอ้วัตถุดิบที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมีอะไรแบบพอดีไหมครบถ้วนหรือว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องอะไรไปไหมครับแม่
ความจริงแล้วมันต้องมีเหล้าจีนแล้วก็พริกไทยป่นอะไรอย่างนี้อีกแต่
กระเทียมพริกชี้ฟ้าด้วยป่ะที่แม่พูด
กระเทียมพริกชี้ฟ้าด้วยเอามาตกแต่งให้สวยอันนั้นแต่ส่วนองค์ประกอบหลักๆก็จะประมาณนี้แต่ขาดจริงๆแล้วคือขาดเหล้าจีนเพราะมันจะช่วยให้หอมเพราะเมนูนี้มันจะต้องมีสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างคืออะไร
อ๋อ ครับ คือ
ข้าวอาหารจะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ถ้าขาดข้าวที่ดีวันนี้แม่เลยเลือกใช้ข้าวพนมรุ้งข้าวขาวหอมมะลิ 100% เป็นข้าวหอมมะลิคุณภาพดีคัดโดยตรงจากแหล่งเพาะปลูกที่มีชื่อเสียงของประเทศผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ได้มาตรฐานทำให้ได้ข้าวสารที่ขาวนวลเมล็ดเรียวยาวเมื่อหุงสุกแล้วจะนุ่มกำลังดีอร่อยมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยเหมาะสำหรับรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวแสนอร่อยและเหมาะมากกับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นจานนี้ของแม่เลยจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
เย้ขอบคุณครับแม่
แม่ตักให้หนูก่อนนะ
งั้นหนูชิมก่อนนะแม่คำใหญ่เลยนะขออนุญาตคำใหญ่นะครับทุกคนจะได้ครบ
โอ้ยาวขนาดนั้นเราก็ไม่ตัดนะวุ้นเส้น
ไม่สุก หยอกเลย อร่อยครับ โอ้โห เมนูที่หนูทำวันนี้พอจะตรงใจกับที่แม่ไปซื้อวัตถุดิบมาไหม ครับ
เป็นไงมั่งลูกแม่ทำเป็นไงมั่งบอกเร็วๆ
จริงๆเมนูเนี้ยคือปกติแล้วอะคุณย่าหนูเนี่ยเพิ่งเสีย และเขาชอบทำให้กิน แล้วหนูก็พยายามทำเองใช่ป่ะแล้วมันไม่เหมือนแต่เนี้ย
อ๋อ เป็นเมนูในความทรงจำ
ใช่ครับเป็นเมนูทำพอชิมแล้วก็อร่อยเหมือนกันเลยใช่คือ
โอ้ยชื่นใจแม่จังเลยอย่างน้อยแม่ก็โดนใจหนูเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ครับแม่โดนใจครับ
ทำถูกใจหนูแล้วโรคข้าวมากินกับข้าวตัวนี้เนาะ
แล้วกินกับข้าวข้าวนี่ยิ่งนุ่มทั้งนุ่มทั้งหอมเข้าไปอวนในปากผสมกับกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยยังอวนในปากอยู่เลยกินแล้วแบบเข้ากันมากเลยครับแม่และในมุมมองของแม่ที่เป็นเชฟครับเมนูนี้เป็นไงครับ
โอ้ ใช่ อันนี้เมนูสายใยรักของแม่
ครับ
ถ้ามีวุ้นเส้นโอ้โหแล้วเอาไปอบกับกุ้งด้วยแล้วเจอมันกุ้งเข้าไปนะแล้วมากินกับข้าวตัวนี้นะ
ครับ
บอกเลยว่าสุดจริงๆแล้วหอมกลิ่นมันอบอวนอยู่ในปากเนี่ยมันนุ่มละมุนลิ้นมากเลยมันเหมาะกันเข้ากันมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้าวสุดยอดจริงๆหอมนี่ยังหอมอยู่เลยเนี่ย
วันนี้ต้องขอบคุณแม่มากครับอุตส่าห์ทำเมนูแบบอร่อยอร่อยแล้วก็แนะนำข้าวอร่อยอร่อยให้ผมกินขอบคุณแม่มากครับ
ค่ะ อร่อยเพราะอะไรเพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งในเพจพนมรุ้งไลฟ์ด้วยนะคะบ๊ายบา
เย้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ
กินต่อนะแม่นะ
อาจารย์อร่อยลูก
อร่อยครับ
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ